จากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัณห์ ก่อนเคยรัก ใจพักไม่เปลี่ยนผัน ทำไรใจกันจนตะวันตกดิน กลับบ้านเดินเคียง สำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้นรักสิ้นดินฟ้า จากน้องสามปี อยู่วงดนตรีหาเงินมามั่นขวัญตา พี่อกกลับคอนดังพี่ย้อนกลับมาโทน้องแก้วตา สัญญาเขาคอย เจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเลื่อนลอย พี่บุญน้อยลงคอยทั้งคืน เจ้าลืมลอยรัก ที่พี่สลัก ฟังรักให้สามชื่น เจ้าแปลไป หัวใจเหมือนถูกปืน แทบล้มทั้งยืน สะอื้นอกตรม จากไรไปหา เงินตราชวดชม วิมานพี่ลงลืมสัญญาเมื่อสายัณห์ แชทเดียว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 แชทแชทแชทเดียวแชทแชทแชทเดียวตีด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 ึมตึมตีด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 ึมเต็มเต็มเต็มตะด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 ะแชทหรือยังวันนี้
แชทแล้วครับ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ